ต่อไปก็เป็นอภิธัมมัตถสังคหะ ปริเฉทที่ 1สืบต่อจากคราวที่แล้วมา ในคราวที่แล้ว ได้กล่าวถึงเหตุเกิดขึ้นแห่งโสมนัสและอุเบกขาซึ่งเป็นประเภทของเวทนา นะ พอพูดว่า ถ้าใครมีปฏิสนธิจิตสหรคต คือเป็นไปพร้อมกับโสมนัส คนนั้นเวลาเกิดโลภะมูลจิตโลภะมูลจิตมักจะมีเวทนาเป็นโสมนัส อย่างนี้แล้วก็มีบางท่านเกิดสงสัยไล่ไปถึงต้นตอทีเดียว ว่าอ้าวและปฏิสนธิจิตล่ะ มีเวทนาโสมนัสได้ยังไง นะ แสดงว่าใจร้อน อยากจะรู้เร็วๆปฏิสนธิจิตเป็นจิตพวกวิบาก ซึ่งเราจะต้องเรียน ต่อไปนะ ในภายหลังนะครับ ตอนนี้เรียนเรื่องอกุศลก่อนแต่เมื่อท่านถามมา จะไม่ตอบเลยก็ดูกระไรก็พอจะตอบได้บ้างพอเป็นความสังเกต นะว่าปฏิสนธิจิตแต่เป็นของสัตว์ในสุคติ จะมีเวทนาสองอย่างเท่านั้น คือโสมนัส กับอุเบกขานะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในสองอย่างบางคนก็โสมนัสบางคนก็อุเบกขา ถ้าเป็นของสัตว์ในทุกขติ คือในอบายภูมิสี่จะมีเวทนาอย่างเดียวคืออุเบกขานะครับ เหตุผลต้นปลายยังไงอ่ะ ก็ต้องรอให้ถึง วาระที่เราเรียนเรื่องวิบากก่อน ทีนี้ พูดถึงสัตว์ในสุคติ นะ คนนี้มีปฏิสนธิจิต สหรคตโดยโสมนัส ถามว่าเพราะเหตุอะไรจึงสหรคตโดยโสมนัสนะ ตอบว่า เพราะ อารมณ์นั่นเองนะครับ อารมณ์นั่นเองที่ผมบอกว่า ตอนใกล้ตายในภพก่อนนะมีจิตเป็นโสมนัสและตายนั้นยังไกลไปนะครับเอาไว้ใกล้ชิดไปกว่านั้นก็คือเนื่องกับอารมณ์นั่นแหละ คือว่าอารมณ์นั้นเป็นอิทธารมณ์นะครับ น่าปรารถนา แต่สำหรับอารมณ์ของวิบากนี้ นะ ความเป็นอิทธารมณ์นะ ต้อง เป็นโดยสภาวะอย่างเดียวไม่ใช่ปริกัป นะครับ เพราะว่าวิบากเนี่ยใครบิดเบือนกันไม่ได้ นะ ไปบิดเบือนก็ไม่ได้เป็นผลของกรรมทำเอาไว้ยังไงก็ต้องได้รับผลอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้น แม้อารมณ์ของเขาก็จะต้องเป็นไปตามสภาวะเท่านั้น เมื่อวิบากนี้มีเวทนาเป็นโสมนัส นะ แสดงว่าวิบากนี้มีอารมณ์เป็นอิทธารมณ์ นะครับถึงกระนั้นก็ขอให้ทราบเพิ่มเติมว่าอิทธารมณ์โดยสภาวะไม่ใช่โดยปริกรรมนะครับ ไม่เหมือนจิตตามปกติของเราที่คิดนั่นคิดนี่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างอย่างนั้นมัน ไล่ไปตามวิปลาสได้ ดีว่าไม่ดี ไม่ดีไปว่าดีแต่วิบากนี่มันบิดเบือนกันไม่ได้ นะครับ ปฏิสนธิจิตก็เป็นวิบาก อย่างเราเห็นพระภาพพระพุทธเจ้า นะ เราจะเกิดพอใจพอเกิดความพอใจจะเห็นเพราะเรานับถือท่าน นะ ท่านก็เป็นอิทธารมณ์นั่นแหละโดยสภาวะ หรือว่า เราไม่พอใจไม่อยากเห็นเลยเพราะว่าเราไม่ได้นับถือท่าน เรานับถือลัทธิของท่านนิครนนาถบุตรนั่นต่างหากนะ <coughs> ยังไงยังไงนะครับภาพพระพุทธเจ้าที่เราเห็นอยู่เป็นอิทธารมณ์ โดยสภาวะ ของจิตดวงไหน ของจักขุวิญญาณคือการเห็น นะ ของจักขุวิญญาณคือการเห็นเพราะจักขุวิญญาณคือการเห็นเป็นวิบาก เป็นผลของกรรมดีเราทำกรรมดีมาเราจึงเห็นอย่างนี้ นะไอ้ส่วนความพอใจไม่พอใจมันหลังจากเห็นแล้วอีกที นะครับ จิตที่ดวงอื่นที่เกิดต่อมาจากการเห็นนะครับตรงนั้นแหละเป็นโลภะมูลจิตบ้างโทสะมูลจิตบ้างหรือเป็นกุศลจิตบ้าง นะครับ ไอ้ที่จะบิดเบือนกันได้นั่นนะฮะคือจิตต่อมาจากวิบากที่เห็นแล้วแต่ตัววิบากบิดเบือนไม่ได้ มีการรับอารมณ์ตามความเป็นจริงแต่บิดเบือนกันได้แล้วก็แสดงว่าผลของกรรมมันก็ไม่มีจริงนะสินะ บิดเบือนก็ไม่ได้ ตามสภาวะ นะ แล้วก็เป็นปัจจัยให้สัตว์ผู้ใกล้จะตายนะก็เกิดโสมนัส นะ ลืมพูดตรงนี้ไปว่าอารมณ์ของปฏิสนธิจิตนะครับไม่ใช่เพิ่งได้เอาตอนที่เรา เกิดใหม่ๆหรือจิตดวงนี้ตั้งขึ้นใหม่ๆอารมณ์มันมีมาก่อนนะ ก่อนหน้าที่เราจะตายจากภพก่อนนะแม้ตั้งแต่ว่ายังไม่ดับ นะครับ ยังตั้งอยู่ อารมณ์ยังไม่ดับ จุติจิตเกิดขึ้นแล้วเป็นอันว่าเราตายจากภพนั้นอารมณ์ยังไม่ดับปฏิสนธิจิตที่เกิดต่อมาในภพใหม่ ไปรับไอ้ที่ไม่ดับนั้นเป็นอารมณ์เลย นะ พอดีว่าเป็นอิทธารมปฏิสนธิจิตดวงนั้นก็มีเวทนาเป็นโสมนัสไป นะครับ ถ้าหากว่าเป็นอิทธมัชฌตารมคืออิทธารมเหมือนกันแต่ว่าปานกลางไม่ถึงกับอาตินะอย่างยิ่ง <laughs> นะ ปฏิสนธิ จิตนั่นก็เป็นอะไร ก็เป็นอุเบกขาไปนะครับ เอาละแค่นี้เห็นจะพอละเอียดกว่านี้ก็ต้องไปรอ กล่าวเรียนถึงวิบากจิตนะครับ ทีนี้ จะได้กล่าวถึงเหตุเกิดขึ้นแห่งทิฏฐิบ้างทิฏฐิเนี่ยนะ เป็นคำกลางๆก่อนนะครับ เป็นคำกลางๆก่อน คือว่า แปลว่าความเห็นเท่านั้นนะ ถ้าเป็นความเห็นผิดท่านจะมีคำว่ามิจฉากำกับอยู่ที่ข้างหน้า ถ้าเป็นความเห็นถูกต้องเห็นชอบก็มีสัมมาปรากฏอยู่ข้างหน้า นะ บางท่านบอกว่าคำว่าทิฏฐิจะเจอในที่ไหนก็แล้วแต่ ได้แก่มิจฉาทิฏฐิทั้งนั้น ไม่ได้ นะครับ มันเกี่ยวกับว่าบางทีแม้ หมายถึงสัมมาทิฏฐิแต่ท่านก็ไม่ใส่สัมมาเข้าไว้ข้างหน้า เพราะมันไม่จำเป็น เกี่ยวกับว่าได้ความอยู่แล้ว ถ้าเราไปเหมาว่า นะถ้าทิฏฐิเฉยๆเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านตำรับตำราเจอคำว่าทิฏฐิไม่มีคำว่าสัมมาอยู่ข้างหน้า ไปเข้าใจว่า คือมิจฉาทิฏฐิก็ได้มันไม่ถูกนะครับ นะอย่างคำว่าทิฏฐิสัมปันโนบุคโลบุคคลผู้มีทิฏฐิอันถึงพร้อม นะ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้จะไปแปลทิฏฐินั่นว่ามิจฉาทิฏฐิไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าบุคคลผู้มีมิจฉาทิฏฐิอันถึงพร้อมหรือถึงพร้อมด้วยมิจฉาทิฏฐิ นะ อันนี้เป็นชื่อของพระโสดาบัน นะครับเพราะฉะนั้นทิฏฐิในที่นั้นคือสัมมาทิฏฐินะครับไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิเห็นไหมไม่ต้องใส่คำว่าสัมมาเข้าไปเลยนะครับ <coughs> นะ เขาบอกว่าถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิต้องมีสัมมากำกับไว้ข้างหน้า ถ้าเป็นทิฏฐิเฉยๆได้แก่มิจฉาทิฏฐิอย่างเดียวไอ้อย่างนี้นะฮะรู้สึกว่าจะเป็นคนค้นคว้าน้อยไปนะ แต่ว่าในที่นี้นะครับ ขอให้ทราบว่าแม้พูด เพียงแค่นี้ว่าทิฏฐิก็ชื่อว่ามิจฉาทิฏฐินะครับโดยที่ไม่ต้องมีคำว่ามิจฉาเติมเข้ามาข้างหน้าเพราะเหตุอะไร ไม่จำเป็นต้องเติมเข้ามาข้างหน้ามันเยินเยอะเลย เพราะมัน เป็นอกุศลเนี่ย นะส่วนสัมมาทิฏฐิมีชาติเป็นกุศล นี่เขากำลังพูดถึงเรื่องอกุศลจิต ทิฏฐิอันนี้จะเป็นสัมมาทิฏฐิไปได้ยังไงมันไม่เข้ากัน <laughs> นะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องพูดให้มันเยินเยอะพูดแค่ทิฏฐิก็เป็นอัน ท่านทั้งหลายทราบได้ว่าได้แก่มิจฉาทิฏฐินั่นแหละ เหตุเกิดขึ้นแห่งทิฏฐิก็ต้องพูดเหมือนกัน เพราะว่าไม่จำเป็นว่าโลภะมูลจิตของเรา ที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งอาจจะต้องมีมิจฉาทิฏฐิเกิดร่วมด้วยเสมอไป บางทีก็ไม่เกิด นะ บางทีก็ไม่เกิด นะครับทีนี้ ไม่เกิดไม่ว่านะแต่ว่าที่เกิดเพราะเหตุอะไรจึงเกิด นะควรทราบนะครับ ท่านทราบไหมว่า โลภะมูลจิตท่านว่าไว้8ดวงอย่างนี้แต่ละคนนะมีกี่ดวง นะ มีบางท่านตอบว่าดวงเดียว ดวงไหนนะที่ท่านมี นะ มีเหมือนกันนะบางคนนะพอ8ดวงพยายามอ่านชื่อแล้วไล่เรามีดวงไหนเนี่ย นะ อย่าไปเสียเวลาที่นิพพิจารณาเรื่องนี้มีมันทั้ง8ดวงนั่นแหละ <laughs> มีหมดทั้ง8ดวงนั่นแหละ นะคนที่มีส่วนลดไปบ้างนะครับก็เกี่ยวกับว่า ตัดได้ขาดเป็นสมุจเฉทประหาร นะครับคือเป็นพระอริยะบุคคล ต่ำสุดก็พระโสดาบัน พระโสดาบันมีโลภะมูลจิตแค่4ดวง นะ พอจะทราบ ไหมครับว่า4ดวงนั้นคืออะไร อาศัยปฏิภาณนิดหน่อย นะ ที่พระโสดาบันยังละไม่ได้ยังมีเหลืออยู่4ดวง คืออะไร คือประเภทที่ไม่มีทิฏฐิเกิดร่วมด้วยเพราะพระโสดาบันละมิจฉาทิฏฐิได้แล้ว นะครับ และก็สี่ดวงของท่านไม่ใช่สี่ดวงอย่างของเรานะ สี่ดวงก็ยังมีหลายชั้นหลายเฉิงอีกนะ สี่ดวงที่เป็นเหตุให้ไปอบาย นะ อย่างนั้นพระโสดาบันก็ไม่มีเหมือนกัน อย่าเข้าใจว่าการไปอบายไป ถ้าเกี่ยวกับโลภะต้องเป็นโลภะที่ประกอบกับมิจฉาทิฏฐิ เสมอไป นะ ขอ กล่าวให้ทราบในบัดนี้เลยว่า ทั้ง8ดวงเนี่ยสามารถพาไปอบายได้ทั้งนั้น นะครับ สามารถพาไปได้ อบายได้ทั้งนั้น นะบางท่านไปอธิบายพระโสดาบัน ท่านไม่ไปอบายเพราะท่านละไอ้มิจฉา ละโลภะ มูลจิตได้สองดวงแล้ว แล้วก็ไปละไอ้วิอุทธัจจะไอ้โมหะที่สัมปยุตกับวิจิกิจฉาอีกดวงรวมเป็น5ดวงเลยไม่ไปอบาย พูดอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าไอ้ที่เหลือนะครับไม่ได้เป็นเหตุให้ไปอบายเลยนะสินะ ท่านจึงไม่ไป นะครับที่เหลือท่านก็ละนะ ความจริงนะแหมพูดไปก็ชักจะลึกซึ้งก็ทุกทีเดี๋ยวก็ตามไม่ทัน นะความจริงพระโสดาบันนะครับละโลเกี่ยวกับโลภะมูลจิตนะละทั้ง8นะ เพียงแต่ว่าประเภทที่มีทิฏฐิเกิดร่วมด้วยเนี่ยไม่เหลือเลย นะ ส่วนอีก4ดวงที่ไม่มีทิฏฐิเกิดร่วมด้วยท่านละ แต่ว่าเป็นประเภทที่จะให้ไปอบาย นะครับละ เหลือ4ดวงประเภทที่ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปอบาย นะ เห็นไหมว่าเอาก็จริงๆแล้วโมภะมูลจิตไม่ได้มี8ดวง8ดวงเป็นเพียงแบ่งประเภท นะ <coughs> มันยังมีอย่างนี้อีกว่า8ดวงเป็นเหตุให้ไปอบาย8ดวงที่ไม่เป็นเหตุให้ไปอบายอย่างนี้อีกนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลืออยู่ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปอบายหรอกนะ ส่วนไอ้ที่เหลืออยู่ของเราเนี่ย ไม่ใช่ที่เหลือเนี่ยเราไม่เคยละอะไร <laughs> ไอ้ที่ไม่มีทิฏฐิเกิดร่วมด้วยของเรานะครับไอ้ส่วนที่จะให้ไปอบายก็มี ส่วนที่ไม่เป็นเหตุให้ไปอบายก็มี นะมีสองอย่าง นะครับ เป็นเหตุให้ไปอบายเขาเรียกว่าอาปายะกมนิยะ นะครับนอกนั้นไม่ได้เป็นเหตุให้ไปอบาย ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปอบายให้เป็นเหตุให้ไปไหนทราบไหม เป็นไปในสุคตินะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากไปสุคติอย่าไปละกิเลสให้หมดนะ ถ้าไปละกิเลสให้หมดแล้วอดไปนะจะบอกให้ <laughs> ต้องมีเหลือไว้ถึงจะไปได้ เพราะการท่องไปในสังสารวัฏเนี่ยไปได้ด้วยกำลังของกิเลส หมดกิเลสทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อไหร่แล้วก็เป็นอันว่าหยุดไปนะครับ ถ้าอยากไปสุคติอยู่ก็ต้องเหลือกันไว้บ้างนะ <laughs> เอาละจะได้กล่าวถึงเหตุเกิดขึ้นแห่งทิฏฐิ นะเพื่อจะทราบได้ว่า ทำไม เวลานี้เราถึงได้มีทิฏฐิเกิดร่วมด้วย นะครับ ท่านบอกหนึ่งการซ่องเสพคบหาบุคคลผู้มีทิฏฐิวิบัติทิฏฐิ วิบัติก็คือมิจฉาทิฏฐินั่นแหละ ใครเป็นคนมีมิจฉาทิฏฐิ เราชอบคบคนนั้น นะ พอคบกันไปคบกันมานะครับ ก็ชักจะคล้อยจะชักจะมีความเห็นคล้อยตามความเห็นของคนที่เราคบ นะ เราระมัดระวังอย่างไรมันไม่สำเร็จก็คบกันอยู่อย่างนั้นนะครับมันก็ซึมเข้ามาโดยไม่ทันได้รู้เนื้อรู้ตัว ในที่สุดก็มีทัศนคติความคิดความเห็นอะไรเหมือนเขาไปหมดใกล้เขาไปหมด นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเราก็พลอยมีมิจฉาทิฏฐิตามเขาไป นะไม่ทันได้รู้เนื้อรู้ตัว นะ ไม่มีทางเราที่เราจะเตรียมตัวป้องกันไว้ก่อนว่าถ้าเรื่องไหนหรือความคิดอันไหนเป็นมิจฉาทิฏฐิฉันจะไม่ยอมรับ รับแต่ที่มันถูกเป็นสัมมาทิฏฐิเท่านั้น นะไม่สำเร็จคบหากันอยู่อย่างนั้นนะก็ไม่ได้มาคอยบอกเนี่ยนี้ ที่ฉันพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องมิจฉาทิฏฐิเท่านั้นนะฟังไว้ ก็ไม่บอกก็พูดไปตามธรรมดาคบหากันเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแล้วเราจะไปวินิจฉัยยังไงนี่ผิดนี่ถูกยังไงเราก็ไม่ใช่คนมี ปัญญารู้ทั่วถึงอะไร นะติดต่อคบหากันอยู่นานๆก็ค่อยซึมเข้าไปตามลำดับ นะ เหมือนคนสูบบุหรี่ บอกว่าฉันจะระมัดระวัง ไม่ให้มันติดว่างั้น ก็สูบอยู่ทุกวันพอหมดมวนก็ต่อใหม่แล้วบอกว่าระมัดระวังไม่ให้มันติดนะครับ บุหรี่มันคอยบอกเลยว่าเดี๋ยวนะ หยุดได้แล้วนะเริ่มติดแล้วนะมันคอยบอกเลยแล้วก็ค่อยๆซึมแทรกเข้าไป <laughs> กลายเป็นคนติดบุหรี่ไปในที่สุดนี่ก็เหมือนกันฉันใดฉันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการซ่องเสพคบหาบุคคลผู้มีทิฏฐิวิบัติเนี่ยนะฮะเป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทิฏฐิ นะเวลาที่เราเกิดโลภะมูลจิตขึ้นมาโอกาสที่โลภะมูลจิตดวงนั้นของเราเกิดร่วมกับมิจฉาทิฏฐิจึงมีได้โดยง่าย นะครับ <coughs> นะถ้าหากว่าเราไม่ยอมตามเขามันก็คบกันไม่ได้อยู่แล้วเห็นไหมฮะ อะไรอะไรไม่ฟังความคิดเห็นของเขามันไม่ถูกนี่นะอย่างนี้มันผิดนะ <coughs> อย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไปกับเขาไม่ได้ก็ต้องเลิกคบกันอยู่เขาอยู่แล้วไอ้ที่ไปกันได้ยังคบหากันอยู่ก็แสดงว่ามีส่วนเอากับเขาด้วย นะครับ <coughs> สองความเป็นผู้มีทิฏฐิว่ายั่งยืนว่าขาสูญเป็นอัธยาศัยนะครับ นะอัธยาศัยอะไรคืออะไรคือภาวะที่ใจมันน้อมไปโดยประการนั้นๆนะ บางทีท่านก็เรียกว่าอธิมุตติ นะครับ บางทีก็เรียกว่าธาตุ เหมือนอย่างในที่พระสูตรสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์โลกเข้ากันได้ตามธาตุ นะ รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า เห็นพระอานนท์เดินมาไหมภิกษุเหล่านั้นก็ ทูลตอบว่าเห็นมาเห็นพระเจ้าค่ะและเห็นภิกษุรูปอื่นที่มาเดินมาพร้อมๆกับพระอานนท์ไหมเห็นพระเจ้าค่ะ นั่นแหละ ภิกษุเหล่านั้นล้วนแต่เป็นพหูสูตทั้งนั้น นะเห็นพระสารีบุตรเดินมาไหมเห็นพระเจ้าค่ะเห็นภิกษุอื่นแวดล้อมพระสารีบุตรเดินมาไหมเห็นพระเจ้าค่ะ นั่นแหละ ภิกษุเหล่านั้นล้วนแต่เป็น ผู้ มีปัญญาเลิศ นะเห็นพระมหาโมคคัลลานะเดินมาไหมเห็นพระเจ้าค่ะเห็นภิกษุรูปอื่นแวดล้อมพระมหาโมคคัลลานะเดินมาไหมเห็นพระเจ้าค่ะ นั่นแหละ ภิกษุเหล่านั้นล้วนแต่เป็นผู้มีฤทธิ์นะ แต่ถามไปอย่างนี้แม้กระทั่งพระเทวทัตเห็นพระเทวทัตเดินมาไหมเห็นพระเจ้าค่ะ เห็นภิกษุรูปอื่นแวดล้อมพระเทวทัตเดินมาไหมเห็นพระเจ้าค่ะนั่นแหละภิกษุเหล่านั้นล้วนแต่มีความปรารถนาลามก <laughs> คือคบกันได้ <laughs> ไปด้วยกันได้ นะแล้วก็รับสั่งย้ำในสูตรนี้ว่าสัตว์โลก เท่ากันได้ตามธาตุ คำว่าธาตุในที่นั้นหมายถึงอัตยาศัยนะครับคือใจเขาน้อมไปโดยประการนั้นมันเกิดเป็นประการเดียวกันก็เลยชอบคบกัน นะ พูดง่ายๆว่า อะไรดีจะว่ารสนิยมเนี่ยจะดีไหมรสนิยมมันก็ยังหยาบไปนิดเพราะอันนี้มันเกิดสั่งสมมาในใจชาติก่อนด้วยนะ มันความนิยมนั่นแหละ นะ มันบอกไม่ถูกอะ เด็กสองคนยังไม่ทันได้รู้เดียงสาเลยก็พอจะมองเห็นอัธยาศัยว่าแตกต่างกัน นะ คนหนึ่งชอบบู๊อีกคนหนึ่งชอบสงบเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ นะ <coughs> เดี๋ยวจะค่อยๆว่าไปตามลำดับนะครับ อธิบายว่าในชาติปัจจุบันบุคคลใดเป็นผู้ชอบซ่องเสพคบหาบุคคลผู้มีทิฏฐิวิบัติคือมีความเห็นวิปริต หรือเป็นสาวกของเดียรถีผู้มีความเห็นวิปริต โดยนัยยะว่าการให้ทานไม่มีผลกรรมดีกรรมชั่วไม่มีผลเป็นต้นอย่างพวกที่เป็นนัตถิกะทิฏฐินะ ทานไม่มีผลการบูชาการเซ่นสรวงก็ไม่มีผลโลกหน้าไม่มีโลกนี้ไม่มีสัตว์ผู้เป็น ผู้เข้าถึงภพใหม่ไม่มีเพราะว่าตายแล้วก็สูญกันไปหมดกรรมดีกรรมชั่วไม่มีผลพ่อไม่มีแม่ไม่มีอะไรต่ออะไรนะปฏิเสธไปหมด นะ <coughs> กลับไปนิยม ชมชอบคบหากับบุคคลผู้เป็นเช่นนี้ ไม่นิยมซ่องเสพคบหาบัณฑิต เมื่อซ่องเสพคบหากันอยู่บ่อยๆก็ย่อมถือคติเยี่ยงอย่างบุคคลผู้มีทิฏฐิ ที่เป็นเช่นนั้นย่อมมีความเห็นคล้อยไปตามความเห็นของบุคคลผู้มีทิฏฐิที่เป็นเช่นนั้น ด้วยอำนาจแห่งการได้ยินได้ฟังอสัทธรรมอยู่บ่อยๆเพราะคบหากับเขาว่าเขาไม่ใช่คนใบ้นี่ครับ นะเขาพูดจาอะไรได้แสดงความคิดความเห็นอะไรได้แล้วก็ได้ยินแต่คำที่ นับเนื่องในอสัทธรรม นะคือธรรมของคนที่เป็นอสัตบุรุษ คือไม่ใช่คนดีนะครับ และด้วยอำนาจแห่งการพบเห็นวัตรปฏิบัติของบุคคลผู้มีทิฏฐิเช่นนั้นอยู่เนืองๆนั่นเอง เขามีความคิดมีความเห็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวัตรปฏิบัติทั้งหลายคือการแสดงออกมาทางกายทางวาจาที่เขามีต่อคนอื่น นะหรือแสดงตามลำพังก็เถอะนะก็ย่อมคล้อยไปตามความเห็นของเขา นะครับไปเห็นว่าปฏิบัติอย่างนั้นของเขาด้วยก็เกิดนิยมชมชอบคอยเอาอย่างบ้างเป็นธรรมดา นะ ท่านบอกว่าม้าขาดีอยู่แท้ๆแต่ว่าได้คนเลี้ยงที่ขาเป๋ขากระเพกนานๆก็มันก็เดินขากระเพกไอ้ม้าตัวนั้น นะครับ คือมันเห็นนั่นคล้ายๆกับเอ๊ะ นะ ไอ้คนที่เลี้ยงเราเนี่ยนะ หรือเจ้าของเราเนี่ยเดินอย่างนั้น มันเท่ดีอะไรอย่างนั้นนะคงจะนิยมไปอย่างนั้นก็เลยเอาอย่างบ้างในที่สุดก็กลายเป็นม้าขากระเพกไปนะ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าการซ่องเสพคบหาบุคคลผู้มีทิฏฐิวิบัติเป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทิฏฐินี้ประการหนึ่ง นะ คือคบหากันอยู่เนืองๆแล้วก็ติดเข้ามา เวลาตัวเองเกิดชอบอกชอบใจอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้น ความชอบอกชอบใจนั้นมักจะเกิดร่วมกับความเห็นผิด นะ เป็นเช่นนี้ว่าสิ่งนี้ยั่งยืนสิ่งนี้ขาดสูญนะสิ่งนี้เป็นของที่มีสาระ ทั้งๆที่ไม่มีสาระอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ภาวะที่มีใจน้อมไปโดยประการนั้นๆโดยมากเรียกว่าอัธยาศัย บุคคลบางคนมีอัธยาศัยคือมีใจน้อมไปในอันเสียสละไม่ยึดติดวัตถุตลอดกาลทุกเมื่อ นะ เป็นไปพบเห็นคนยากจนอนาถาต้องการความช่วยเหลือแหมมีอัธยาเพราะเป็นคนมีอัธยาศัยแบบนั้น ไอ้ความคิดเสียสละเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายได้ฉับพลัน นะเขาเรียกว่าเป็นผู้มีอัธยาศัยในอโลภะ นะครับ หรือมีอโลภะเป็นอัธยาศัยก็ได้ พร้อมที่จะสละบริจาคตลอดกาลทุกเมื่อ เมื่อไปประสบอารมณ์ที่ชวนให้ เกิดการกระทำที่เป็นเช่นนั้น บุคคลบางคนมีอัธยาศัยมีใจน้อมไปในอันเห็นว่ายั่งยืนหรือว่าขาดสูญในอารมณ์ทั้งหลาย นะ เขานั้นเรียกว่าเป็นผู้มีทิฏฐิเป็นอัธยาศัย หรือมีอัธยาศัยในทิฏฐิอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อยากจะให้ท่านทั้งหลายลอง นะ พูด เป็นตัวอย่าง นะให้เห็นว่า คนที่มี ใจน้อมไปในอันเห็นว่ายั่งยืนเนี่ยคือเป็นอย่างนี้นะเช่นยังไงบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม แสดงว่าคนนี้มีอัธยาศัยอย่างนี้มีใจน้อมในข้างเห็นว่ายั่งยืน ก็แสดงอะไรออกมาให้เรารู้ คำพูดการกระทำ นะ เช่นยังไง พวกขัดปัดวันประกันรุ่งเหรอ ถ้าใคร มีอัจฉาใสว่าขาดศูนย์ก็คนนั้นก็แหมไม่ผัดวันประกันพรุ่งมีอะไรทำที่เดี๋ยวนี้ก็ทำเลยกลายเป็นดีไป <laughs> เป็นยังไง นะ ใช่เช่นยังไง อย่างนั้นครับ คือชอบพูด วันต่อต่อไปเดือนต่อต่อไปปีหน้าอะไรต่ออะไรอยู่ในลักษณะนี้ นะ คนเราอ่ะ มันมีทุกอัธยาศัยนะขอฟังตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ว่า ในบรรดาหลายอัธยาศัยนั้น มีอัธยาศัยอะไรออกหน้า ท่านก็เรียกว่ามีอัธยาศัยอย่างนั้น ความจริงในเกี่ยวกับทิฏฐิเขามีอัธยาศัยทั้งใน เห็นผิดว่าขาดศูนย์ นะ ทั้งในอัธยาศัยเห็นว่าขาดศูนย์ทั้งในอัธยาศัยเห็นว่ายั่งยืนทั้งสองอย่างนั่นแหละเพียงแต่ว่าในคนนี้มีอะไรออกหน้า นะ พวกนี้ ถ้ามีอัธยาศัยข้างเห็นว่ายั่งยืนแล้วก็จะพูดในทำนองนี้ที่ตอบมานะ มีอะไรอะไรก็เนี่ย เดือนหน้าปีหน้าบางทีก็ชาติหน้าไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยพบกันใหม่ นะชาติหน้าเราทำบุญร่วมกันอย่างนี้เนี่ยชาติหน้าเราก็ต้องได้มาเกิดกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกนี้จะเป็นคนที่มีศรัทธารักษาศีลอะไรต่ออะไร นะว่าไปก็เป็นเหตุให้ดีได้เหมือนกัน นะครับรักษาศีล นะคนที่เขารักษาศีลประพฤติดีได้มั่นคงอยู่นะมีแรงสนับสนุนอยู่อย่างหนึ่งคือ อัธยาศัยที่เห็นว่ายั่งยืน นะครับ อัธยาศัยเห็นว่ายั่งยืนทิฏฐิไม่จำเป็นต้องลายเสมอไปทั้งๆที่เป็นความเห็นผิด บางทีสนับสนุนให้คนก็ทำดี นะครับ นะ ทีนี้พระพุทธเจ้ามาแนะนำให้สมาธิทานศีลรักษาศีล ก็แสดงว่า ทรงยกย่อง ให้ทิฏฐิว่ายังยืนนะสินะ ใช่ไหมครับ มิจฉาทิฏฐิทุกจำพวกนะ พระพุทธเจ้าตรัสติเตียนทั้งนั้น ถึงกับบอกว่า เราไม่เห็น เล็งเห็นธรรม อย่างอื่นแม้สักอย่างเดียวที่ชั่วช้าเลวทรามเหมือนอย่างมิจฉาทิฏฐินะภิกษุทั้งหลาย นะครับ ในที่นั้นทั้งสัสสตทิฏฐิเห็นว่าอย่างยืนทั้งอุเฉททิฏฐิเห็นว่าขาดศูนย์นั่นแหละไม่ได้แยก นะ <coughs> นี่ถึงว่าถึงบุคคลบางพวกเพราะเหตุว่ามีอัธยาศัยเห็นว่ายังยืนจึงรักษาศีล นะครับ ศีลนั้นไม่ใช่ศีลที่บริสุทธิ์ ก็เรียกว่าเป็นศีลที่ทิฏฐิอาศัย ได้แก่ศีลของคนที่รักษาเพื่อประโยชน์อะไร นะ ชาติหน้าจะได้เกิดในสวรรค์ชาติหน้าจะได้ร่ำรวยไม่จนเหมือนชาตินี้ นะ <coughs> อะไรทำนองนี้นะครับ <coughs> นะใจก็น้อมไปอย่างนั้น โดยเฉพาะเห็นว่าเกิดเป็นเทวดานี่เป็นอมตะ อามรเป็นชื่อของเทวดาคำว่าอามรไม่ตายไงคือมีอายุยืน เจริญเกิดเหมือนกับว่าไม่ตายปรารถนาความเป็นอย่างนั้น นะก็นั่นแหละทิฏฐิว่ายังยืน พอปรารถนาอย่างนั้นแล้วรู้ทีเดียวว่าจะ <coughs> เราจะไปเกิดเป็นเทวดาแบบนั้นได้ถ้าเรารักษาศีลจึงรักษานะครับ <coughs> และทีนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้รักษาศีลทรงแนะนำไว้ รักษาศีลเพื่อประโยชน์อะไรทราบไหม
ไม่ไปอบาย
ไม่ไปอบายก็ไปสวรรค์นะดิมันก็เหมือนกันนั่นแหละก็เพื่อไปสวรรค์ นะ